จัดหัวเดี่ยวโฟวิลเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถเข้าไร่เข้าสวนมีประจัดมาให้อีกหนึ่งคันกับ Isuzu D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์หลักหมื่นสภาพสวยๆประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ แต่งออฟโรดจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวตามมาชมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอแป๊บอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหานะคะหัวเดี่ยวโฟวิลสีเทาแลมโบปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์หลักหมื่นสภาพสวยๆพร้อมเข้าไร่เข้าสวนแต่งสไตล์ออฟโรดมาให้นะคะล้อแม็กบันไดข้างกันชนด้านหลังนะ เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดรอบคันว่าจะสวยหล่อถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใดเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นรถหัวเดี่ยวโฟวินเข้าไร่เข้าสวนเลยลูกค้าเข้ามาใหม่นะ สภาพสวยไมล์น้อยปีใหม่ ตัวนี้ได้หน้าหล่อด้วยโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ เป็นกระจังหน้าสวยๆนะคะหน้าใหญ่ตัวนี้นี่เลยมาพร้อมโลโก้อีซูซุนะคะ เป็นโครเมียมสวยๆนะ ตัดกับกระจังหน้านะ สีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเทานะคะ สวยๆกระจังหน้านะคะมีช่องระบายความร้อน มีกระจังหน้าที่ใหญ่นะดูสวย ตัวนี้ไฟหน้าไฮโดรเจน สภาพกรอบไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว สภาพกรอบไฟหน้าสวยกิ๊กเลย ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าไฮโดรเจน ตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมใส่ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะสวยๆเลยลูกค้าจ๋า นี่ แต่งหล่ออะไรมาให้วันนี้จัดเต็มมาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สภาพตัวรถต้องขอบอกเลยว่าตัวน้องสวยงามมาก สีเดิมๆนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านข้างของตัวน้องกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ น้องได้ในส่วนของตัวล้อแม็กออฟโรดนะคะตัวนี้ยางใหญ่ๆนะคะพร้อมลุยกันเลยลูกค้า ตัวนี้เป็นล้อแม็กแฮมเมอร์นะคะได้ยางออฟโรดนะคะสภาพสวยตัวยางนะคะสองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก เป็นตัวขอบยาง สิบหก ได้ยางปีใหม่นะคะ ตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า เลย สภาพบอกได้เลยว่าจัดเต็มมาให้นะ ก่อนหน้านี้จะเป็นล้อกระทะธรรมดาแต่เราเปลี่ยนโฉมมาให้เพื่อแต่งหล่อมาให้นะ ตัวนี้ดูด้านในลูกค้าจ๋าสวยงามเดิมๆนะ ตัวน็อตใส่กิ๊กไม่มีนะคะ ร่องรอยนะคะ สภาพตัวรถนี่บอกเลยว่าสวยกิ๊บเลยสำหรับคันนี้ มาพร้อมกับคิ้วล้อนะ แต่งหล่อๆมาให้ นี่คิ้วล้อนะ ใส่มาให้ทั้งสี่ล้อนะลูกค้าจ๋า นี่ ใส่มาให้สวยๆ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มนะ มีมาให้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แรงดีไม่มีตกนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เป็นตัวสปาร์คนะตัวนี้ ในส่วนของตัวด้านบน ก็แต่งหล่อมาด้วยด้วยคิ้วนะคะ คิ้วกันศาสตร์สวยๆมาให้ทั้งสองฝั่งนะตัวน้อง ใครที่กำลังมองหานะ หัวเดี่ยวโฟวินเข้าไร่เข้าสวน ตัวนี้เหมาะมากๆ สีเดิมๆนะคะลูกค้าจ๋า สีเดิม เป็นสีใหม่ สีเทาแลมโบนะคะ บันไดข้างแล้วก็ปรุงแต่งมาให้นะ สไตล์ออฟโรดทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตัวนี้ข้อดีขึ้นลงได้สะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นนะ ยิ่งเราตัวเล็กแบบนี้นะ ได้บันไดข้างนี่คือโอ้โห มันดีมากเลยนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายแน่นอนตัวนี้ ในส่วนของตัวเบ้ามือจับก็เป็นสีดำนะตัดกับสีตัวรถแล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ตัวกันรอยมาให้นะคะ ตัวนี้ ก็ดีนะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดนะคะ ด้านในของตัวน้องกันบ้าง สภาพคือใหม่กิ๊บมากๆค่ะลูกค้า ตัวรถเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ สภาพตัวเบาะด้านในของตัวรถ ตัวนี้นะคะ สีรถเดิมๆนะคะ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับขับเคลื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คด้านในกันนิดนึง เม็ดอาร์คก็ต้องบอกเลยว่าสวยเดิมคมชัดนะ ไม่มีรอยโดนข้างมาอย่างแน่นอน นี่ให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะคะ รถสวยเดิมมากๆค่ะลูกค้าจ๋า ตัวน็อตก็เช่นเดียวกันนะคะ ตรงแผงประตูน็อตสวยเดิม ไม่มีรอยขันรอยถอดหรือว่ารอยเปลี่ยนในส่วนของตัวบานประตูมาแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ารถสวยเดิมมากๆนะคะ ตัวนี้ นี่ไล่ลงมาเลยนะคะ ไล่ลงมาเลย ให้ดูไล่เรียงลงมานะคะ ตัวแผงประตูก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้า แผงประตูสภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ตัวกระจกปรับด้วยไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ด้านในเขาจะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ บานประตูเดิมๆ เม็ดอาร์คกลมสวย ให้ดูความเดิมด้านในตัวเบาะนะคะ ก็จะออกแบบเบาะมา หกสิบสี่สิบ นะ นั่งได้กว้าง ตรงนี้ประมาณ สองถึงสาม ท่านได้เลยนะคะ รวมทั้งคนขับด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวกระบะด้านหลังกันบ้างนะ ตัวนี้กระบะสวยเดิม กระจกสวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋า กระบะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยให้ชมกันเลยชัดๆนะคะ นี่ ตัวคิ้วล้อแต่งหล่อมาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมนะ เชื้อเพลิงนะ เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ ตัวล้อก็อย่างที่ไปบอกนะ จัดล้อแม็กล้อแม็กออฟโรดมาให้ เป็นแม็กแฮมเมอร์ยางใหม่ ขอบ สิบหก สวยๆ และยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์ สี่คูณสี่ diff lock ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ ก็จะมี สี่คูณสี่ diff lock แล้วนะคะสำหรับสาย Isuzu D-Max ถ้าเป็นรุ่นเก่าก่อนหน้านี้จะไม่มี สี่คูณสี่ diff lock นะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังของตัวน้องกันบ้างตัวนี้นะคะ สีสวยนะ เรียกว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่าย และเป็นสีใหม่ที่สวย ตัวนี้ด้านหลังมาพร้อมกับกันชนด้านหลังนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยกันชนด้านหลังก็ยังสภาพสวยแข็งแรงทนทานนะตัวนี้ขึ้นลงและสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนหลัง ตัวล็อกนะคะ ก็ยังคงสภาพเดิมๆนะ ด้านหลังเม็ดอาร์คกลมสวย สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้พร้อมนะคะ Isuzu ดี ดี ไอ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัว ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพสวยเดิม เดี๋ยวมาดูส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะ ตัวนี้แม็กไลเนอร์เดิมๆนะคะ จาก Isuzu เลย สวยเดิมมาก ตัวนี้เขาจะออกแบบมานะ ในส่วนของตัวกระบะหลังให้มีความกว้างความยาวสามารถที่จะแบบบรรทุกได้ดีนะ ตัวนี้เขาจะออกแบบมาเพื่อการบรรทุกเลย สภาพด้านในต้องขอบอกเลยว่าสวยๆนะ รอบคันเลย เดี๋ยวมาชมฝั่งขวากันบ้าง ตัวกรอบไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวา สภาพยังคงสภาพสวยเดิมนะลูกค้าจ๋า ตัวสีตัวรถก็เช่นเดียวกัน สติกเกอร์มีมาให้ทั้งสองฝั่งเคาะฟังสีได้เลย นี่ เสียงดีมากๆ นี่ เม็ดอาร์คสวยเลยสำหรับกระบะหลัง ตัวล้อก็อย่างที่บอกได้ล้อแม็กออฟโรดล้อแม็กแฮมเมอร์สวยๆ คิ้ว คิ้วล้อหล่อๆทั้งสี่ ล้อนะคะ ใส่มาให้ครบเลย นี่ด้านหลังนะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยน้องแป๊บจัดมาให้บันไดข้างซ้ายขวาขึ้นลงได้สะดวกสบาย อ่ะเดี๋ยวชมในส่วนของตัว ฝั่งขวากันบ้าง ฝั่งคนขับกันบ้างนะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวกันลายก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะ คิ้วกันสาดก็มีมาให้เหมือนเดิม มาดูตรงแผงประตูด้านในกันนิดนึงนะคะ ฝั่งคนขับ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะ เซ็นทรัลล็อกได้กระจกปรับด้วยไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้านี่ กระจกสวยเดิมนะคะลูกค้าจ๋าใส่กิ๊กเลย กระจกเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าให้ดูถึงความเดิมนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมาก นี่ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ ฝั่งขวาและฝั่งซ้าย ให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลย ไล่เรียงไปนะคะวันนี้ ลูกค้าดูสามารถประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถในคลิปนี้กันแป๊บได้เลย นี่ไม่สวยจริงนะ เราไม่เอามาขายแน่นอน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วยสำหรับตัวรถที่เสรีไทยนะคะ ด้านหลังก็จะมีประแจแม่แรงมาให้ด้านหลังนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่เดิมอยู่ครบนะคะ ตัวน็อตต่างๆ เม็ดอาร์คให้ชมแล้วเมื่อกี้นะรถสวยเดิม ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวประแจด้าน ด้านล่างนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ตัวเบาะยังคงสภาพสวยเดิมลูกค้า นี่ให้ดูตัวเบาะ เบาะสวยกริบนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยชำรุดนะคะ พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าให้ด้วย ฟังก์ชันเครื่องเล่นนะคะ control ด้านหน้าต่างๆนะคะ นี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ระบบแอร์ปรับแบบอนาล็อกได้เลยนะคะ ที่สำคัญพลาดไม่ได้ตัวนี้นะคะ ปุ่มปรับ โฟร์ วินนะคะ ขับสองขับสี่นะคะ สี่ High นะคะ สี่ Low นี่มีมาให้ diff lock ก็มีมาให้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่คูณสี่ diff lock นะคะ ลูกค้าจ๋า เกียร์ manual หก speed ใช้งานได้ง่ายนะคะนี่ ฝ้าด้านบนต่างๆนะตัวนี้ ม่านบังแดดมีมาให้พร้อมนะตัวนี้ก็จะมีคำเตือนมาให้นะการใช้เกี่ยวกับ ขับสองขับสี่มีมาให้ตัวม่านบังแดดซ้ายขวามีมาให้ครบนะตัวไฟด้านบนฝ้าต่างๆสวยเดิมนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างลูกค้าจ๋า นี่เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะรถสวยๆ ไม่ดูอะไรมากดูหัวใจหลักเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ นะคะ Blue Power ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มคานหน้าเดิมสวยเดิมน็อตทุกตัวไม่มีรอยขันรอยแกะนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบจากแผ่นเพจได้เลยตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ บี ที ซี เอ็กซ์ นะคะโมเดลปี สองพันยี่สิบสองน็อตสวยเดิม ฝากระโปรงก็เดิมๆแผงกันความร้อนยังคงสภาพสวยเดิม หัวน็อตนะคะเม็ดอาร์กลมสวย น็อตสวยเดิมนี่ ให้เห็นแบบชัดๆก่อนรถมีการตรวจเช็คมาให้จากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะตรวจหม้อแบตเตอรี่ให้คานหน้าเดิมนะคะนี่ตัวน็อตนะใส่กิ๊กไม่มีร่องรอยการขยับขับเคลื่อนเลยใครสนใจคันนี้สวยงามครบจบเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max หัวเดี่ยว โฟร์ Wheel เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบสอง ที่แป๊บพามาชมวันนี้นะคะสีเทาแลมโบแต่งหล่อจัดหนักจัดเต็มสไตล์ออฟโรดนะคะใครสนใจคันนี้แป๊บจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษน้องเพิ่งเข้ามาเลยตัวนี้เลขไมล์เพียงหลักหมื่นราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดง่ายออกง่ายประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะใครสนใจคันนี้นะคะหัวเดี่ยว โฟร์ Wheel นะคะเข้าไร่เข้าสวนทักหาน้องแป๊บมาได้เลยนะกับโปรโมชั่นมาให้นะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยหรืออยากจะโทรด่วนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะคิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆนึกถึงน้องแป๊บเซไทยรถสวยนะคะวันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้คลิปนี้กันเลยนะคะวันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย